สวัสดีค่ะสวนเกษตรนานาพันธุ์นะคะ พามาอยู่ที่อ่างหอยขมยักษ์รัตนะที่ฟาร์มต้นตำรับนะคะอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย ฟาร์มเพาะหอยขมยักษ์รัตนะที่แรก เป็นหอยขมยักษ์รัตนะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ คุณพี่เคยเห็นไหมเอ่ยหอยขมยักษ์รัตนะของเรานะคะ เป็นสัตว์สองเพศน้องออกลูกเป็นตัว ต้องบอกว่าหอยขมยักษ์รัตนะตอนนี้ เป็นสัตว์เศรษฐกิจที่มาแรงมากนะคะ สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคุณพี่หลาย ๆ บ้านมาแล้ว ตอบโจทย์จริง ๆนะคะสำหรับคนที่มองหานะคะ อาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลักในช่วงนี้นะคะ น้องแนะนำเป็นแม่พันธุ์หอยขมยักษ์รัตนะเลย เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าแม่พันธุ์หนึ่งตัวนะคะ ดูความสมบูรณ์ของแม่พันธุ์ไซส์เท่าไข่ไก่เลย ไซส์นี้รุ่น 1 ปีนะคะ สามารถออกลูกได้นับร้อย นับร้อยจริงๆนะคะ เฉลี่ยแล้วลูกที่ออกมาต้นทุนตกตัวละ 1 บาทเท่านั้นนะคะ 1 บาทเท่านั้นไม่แพงเลยนะคะสำหรับแม่พันธุ์หอยขมยักษ์รัตนะเรา